ป๊าดพี่น้อง มาเบิ่งความฉลาดของอ่าอีหล่าน้อยของเฮาเนาะบอสน้อยของเฮาซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยของเฮาเด้อค่ะ โอ้ยได้เบิ่งแล้วได้เห็นแล้วก็เห็นความฉลาดของเพิ่นแล้วก็เนาะสุดยอดอีหลีค่ะ โอ้ยสมกับว่าพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ฮักอีหลีค่ะเนาะคนอีหยังเนาะ จะแม่นอ่าเว้าเป็นปากเป็นเว้าเก่งฉลาดหลักแหลมอีหลีอ่ามีความแบบ พร้อมอีหลีค่ะสำหรับน้องอาอายสกุณาภรณ์ของเฮาเนาะค่ะเนาะอ่าปฏิภาณไหวพริบนี่รวดเร็วทันใจเนาะ โอ้ยยอมรับเลยค่ะ ผู้ใหญ่ก็ยังบ่ทันเด้ค่ะอ่าขนาดผู้ใหญ่ยังบ่ทันบ่ทันน้องอาอายบ่ทันเหตุการณ์กับน้องอาอายเลยเด้ค่ะอ่าสำหรับอืมการเว้าการจาการอีหยังของอีหล่าน้อยของเฮานี่ เห็นเพิ่นเนาะเพิ่นว่าให้ย่ายายสาของเพิ่นเนาะโอ้ยจั่งใดเพิ่นคิดออกเว้าออกอืม บ่บ่ได้มีสคงสคริปต์ให้ให้เว้าเนาะ คิดออกได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ทันใจเลยอะค่ะอ่าทันใจทันเหตุการณ์เนาะนี่ล่ะ เว้าว่าให้ย่าสาแบบ เป็นอีหลีค่ะยอมรับค่ะย่านุก็ยังอ่า ยืนงงอยู่อ่าพ่อจ๋าก็ยังยืนงงบ่คิดว่าลูกสาวสิอ่าเว้าออกมาแบบนี้เนาะ แฟนคลับ เอฟ ซี ถึงกับเฮน่ะเอ้าคิดเบิ่งค่ะอ่าข้อย ข้อยก็ไอ้เห็นแล้วข้อยก็โอ้ยจะแม่นเนาะอืมเป็นตาฮักเป็นตาแพงอีหลีอ่า อีหล่าก็คิดได้เนาะเก่งคักสุดยอดอีหลีค่ะฟังเด้อจ้ะบ่แม่นว่าเว้าแทนเด้มาฟัง เพิ่นว่าให้ย่ายายสา
ตัดตอนจะได้เขาแต่งหน้าโทนสตีน
ท่อนสตีนนะคะ หนูว่ายายสาหน้าเหมือนแมงตับเต่าเลย แมงตับเต่าเลย
คืออย่าง ตัดตอนจะได้เขาแต่งหน้าโทนสตีน
ท่อนสตีนนะคะ หนูว่ายายสาหน้าเหมือนแมงตับเต่าเลย แมงตับเต่าเลย
คืออย่าง ตัดตอนจะได้เขาแต่งหน้าโทนสตีน
ท่อนสตีนนะคะ หนูว่ายายสาหน้าเหมือนแมงตับเต่าเลย แมงตับเต่าเลย
คืออย่าง ตัดตอนจะได้เขาแต่งหน้าโทนสตีน
ท่อนสตีนนะคะ หนูว่ายายสาหน้าเหมือน แมงตับเต่าเลย แมงตับเต่าเลย
เห็นแล้วบ่ค่ะ ว่าน้องอ๊ะอายว่าให้ยายสาขนาดใด โอ้ย หมู่เจ้าเคยเห็นบ่แมงตับเต่ามันเป็น อ่า หมู่เจ้าเคยเห็นบ่แมงตับเต่าเป็นจั่งใด เพิ่นว่าให้ยาสา อ่า ยายสาเพิ่น อ่า ว่าหน้าตาคือแมงตับเต่า อ่า ข้อยก็บ่ทันรู้เด้อว่ามันเป็นจั่งใดแมงตับเต่านี่ แฟนคลับ เอฟ ซี เคยรู้บ่ เคยเห็นบ่มันเป็นโตแบบใดจั่งใดแมงตับเต่าเนาะ แต่แม่นเพิ่นคิดออกคิดทันคิดได้คิดเป็น นี่ล่ะคำเว้าคำจาแต่ละคำนี่ ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนี่ โอ้ย นี่ล่ะ อ่า พี่ๆแม่ๆในวงแต่ละคนนี่บ่ฮักสิไปไสล่ะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักบ่ฮักก็สิไปไสเนาะ นี่ความ ความคิดเพิ่นเก่งคัก เพิ่นฉลาดคัก นี่ล่ะ เฮาเนี่ย เห็นแล้วเฮาก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่นี่ เอาเป็นแบบอย่าง เอาเป็นไอดอลเด้อค่ะเนาะ นี่ล่ะความสามารถ ความเก่ง ความสามารถพิเศษสำหรับน้องอ๊ะอายนี่มีในโตอีหลีค่ะเนาะ เพิ่นนี่มีพรสวรรค์ที่แบบโดดเด่นมากๆ ไปทางใดก็ เอ่อ ใน ในวาสนาในพรสวรรค์ของเพิ่นนี่มันแน่นอนอีหลีเด้อค่ะ อ่า ว่า อ่า สมกับที่เนาะ อ่า มีแต่คนชม มีแต่คน อ่า นี่ บ่แม่นเพิ่นบ่ได้เยินยอเด้อค่ะ เพิ่นชมจากใจก็เหมือนกับ อ่า อาจารย์สวัสดิ์หรือ แม่ๆหลายคนที่เพิ่น อ่า ชื่นชมว่าน้องอ๊ะอายนี่เก่งอีหลี ยอมรับในสปิริต ยอมรับในความสามารถนะ สำหรับ อืม น้องอ๊ะอายนี่คือ แต่ละคนนี่ได้เบิ่งแล้วก็เว้าออกมาคำเดียวกันเสียงเดียวกันว่า เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม ปฏิภาณไหวพริบเร็ว อ่า ฉับพลันทัน ทัน ทันด่วน โดยที่ว่า อ่า บ่ต้องให้ เอ่อ พ่อจ๋าหรือย่านุหรือไผต้องบอกสคริปต์หรือบอกอิหยัง อ่า ซึ่งน้องก็คิดออกได้มาเอง เอ้า ผู้ใดไปคิดพ้อวะคะ เอ้า หน้าคือ อั่น หน้าตาคือแมงตับเต่า เอ้า หมู่เจ้าสิคิดทันบ่ นี่น้องคิดออกมาได้ แบบรวดเร็วทันใจเว้าเลย อ่า เว้าให้ พ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นได้หัวเราะได้แบบ เอ่อ มีความสุขจั่งซี้นะ ได้ฟังแล้วก็มีความสุข มีความเบิกบานสดชื่นนะ ใน ใน อ่า ในใจซั่นเถาะเนาะ อ่า สำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรของเรานี่ เก่ง อ่า ยอมรับในความเก่งในความสามารถ นี่ล่ะ ไปทางใดก็มีแต่คนชมคนเยินยอ มีแต่คนชม มีแต่คนให้กำลังใจ อืม ไผๆก็มีแต่ความเมตตาให้ไผๆก็ฮักเนาะนี่ล่ะเพราะความน่ารักของเธอนี่ล่ะเพราะความโดดเด่นของเธอเพราะความสามารถในในตัวเองของนางนี่ล่ะนางมีความสามารถที่โดดเด่นในตัวเองโดยที่ว่าอ่าบ่ต้องอาศัยไผบอกไผหยังอ่าแล้วยายสานี่ก็โหยหน้าก็คือแมงตับเต่าอย่างน้องว่าอีหลีเด้ค่ะน้องถึงใกล้กล้าเว้าออกมาเนาะอืมนี่ล่ะย่าหนูก็จะอดเว้าอดหัวบ่ได้งงว่างงว่าหลานเว้ามาได้จั่งใดแมงตับเต่าจั่งซี้นะเนาะอ่าแต่ละคนก็โอ้ยอันอดอดขำบ่ได้เนาะอ่ามื้อนี้นั่นล่ะนี่ล่ะก็เห็นเพิ่นว่าให้ยายสาแล้วเราก็อดเอามาเว้าสู่กันฟังบ่ได้เนาะนี่นะมันเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้ได้ได้ม่วนได้มีความสุขน้องก็ทำการแสดงให้พ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี อ่าออกเฮ็ดผลงานออกมาให้พ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี มีความสุขมีความเบิกบานกันอ่าทั่วหน้าจั่งซี้ล่ะคือมันมันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักเป็นโมเมนต์ที่บ่เฮ็ดให้เครียดเนาะค่ะเนาะเอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อจ้ะสวัสดีจ้า